สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าเรื่องการเงินแบบเข้าใจง่าย กับไนซ์จากช่องพี่สาวเล่าเรื่อง Sistory นั่นเองค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึง 5 ขั้นมั่นใจก่อนเริ่มลงทุนแบบไม่พังกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะพอรู้แล้วนะคะว่ามีวิธียังไงบ้างในการที่จะเริ่มลงทุนใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะมาแชร์กันในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการรู้ทันนะคะ ภัยหลอกลวงการลงทุนต่างๆ เพราะว่าสมัยนี้ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามิจฉาชีพนะคะ มาทุกรูปแบบจริงๆนะคะ วันนี้นายก็เลยอยากจะเอาเทคนิคนะคะที่ได้เรียนมาจากเซตนะคะ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคนนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่นะคะ 3 จุดสังเกตที่ต้องระวังนะคะว่าเป็นโฆษณาปลอมหลอกลงทุนนะคะ ข้อ1เนี่ยจะมีการแอบอ้างชื่อนะคะ ภาพหรือว่าโลโก้ของหน่วยงานต่างๆ ของบริษัทของบุคคลนะคะ ที่มีชื่อเสียงเนาะก็คือทำให้มันน่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ แบบว่าเป็นโฆษณาที่ชวนเชื่อ ข้อ2ค่ะจะเป็นการเสนอนะคะ อัตราผลตอบแทนการลงทุนที่จูงใจแล้วก็สูงเกินจริงนะคะ แล้วก็ที่มาของผลตอบแทนเนี่ยไม่ชัดเจน อย่างเช่นแบบรับเงินปันผลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบาทต่อเดือน หรือว่าผลตอบแทนสูงสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกของการลงทุนนะคะ จะไม่มีการแบบการันตีนะคะ คุณซื้อแล้วคุณจะได้อันนี้เท่านี้อะไรแบบเนี้ย จะไม่มีการการันตีแบบนี้นะคะ ทุกคน ถ้ามันมีการการันตีเกิดขึ้นเนี่ยให้เริ่มแบบเอ๊ะก่อนเลยว่ามันไม่ใช่หรือเปล่า มันเฟกหรือเปล่า มันปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของช่องทางการติดต่อส่วนใหญ่ค่ะ จะเป็นการคลิกนะคะ เข้าสู่แชทของ Messenger เนาะ ก็คืออันนี้ง่ายๆเลยเขาพูดถึงใน Facebook นะคะ เพราะว่ามันเนี่ยจะระบาดค่อนข้างหนักมากๆนะคะ เพราะว่าเหมือนกับจะไม่มีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างชัดเจน อันนี้เป็น 3 ข้อนะคะที่ง่ายๆเลยในการดูเนาะว่ามันเป็นโฆษณาปลอมในการหลอกลงทุนหรือเปล่า ทีนี้อยากจะแชร์เรื่องของตัวเองด้วยค่ะ จริงๆเพิ่งเจอมาวัน2วันนี้เลยนะคะ คือไนท์ก็ถ่ายฟีด Facebook ปกติใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็มีแอดเนาะโฆษณาใน Facebook ขึ้นมา เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็แบบคือมันเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วเนาะ แล้วเขาก็เหมือนโฆษณาว่าแบบว่ามีเปิดขายหุ้น IPO อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเหมือนเพิ่มล็อตใหม่อะไรเข้าไป แล้วเขาก็บอกว่าจะได้ปันผลเท่านั้นเท่านี้ เราก็คิดในใจว่าเอ๊ะมันแปลก คือนายรู้สึกว่ามันแปลก แต่ว่าแบบนายก็คลิกเข้าไปในลิงก์นั้นใช่ไหมคะ เราก็มันเด้งไปเนี่ยตาม step นี้เลยทุกคน มันจะเด้งไปที่ Messenger คือจริงๆเราแค่จะแบบเหมือนเข้าไปดูเฉยๆว่าเอ๊ะโพสต์เต็มๆมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันกลับคลิกเข้าไปแล้วไปเข้า Messenger แล้วก็จะมีพนักงานเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยเข้ามาตอบ เร็วมากเลยนะคะ เขาก็จะเหมือนเข้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราสนใจเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยแบบลองพิมพ์แยบเข้าไปว่าเราถามเรื่องของหุ้น IPO อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วทีนี้ระหว่างที่รอเขาตอบอะค่ะไนท์เองอะก็เราเอะแล้วใช่ไหม เราก็เลยไปพิมพ์หาค่ะทุกคนใน Search Engine ตอนนั้นก็ใช้แบบ Google Safari อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบใช้ไปพิมพ์ไป แล้วเราก็พิมพ์ชื่อบริษัทนั้น แล้วก็เขียนว่าหุ้น IPO ประเด็นคือมันขึ้นด้วยนะว่าบริษัทนั้นน่ะมีการซื้อขายหุ้น IPO จริงๆ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือเราต้องดูวันที่ค่ะ เพราะว่าวันที่เนี่ยบอกได้แบบชัดเจนมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบริษัทนั้นมีหุ้น IPO นะคะ ช่วงปี 2023 หรือ 24 ประมาณนี้เนาะ นายก็จำตัวเลขไปๆไม่ได้ แต่ว่าวันที่เราเห็นโพสต์เนี้ยค่ะ มัน 2025 แล้ว ฉะนั้นเท่ากับว่าเธอหลอกฉันแล้วจ้า เราก็รู้เลย อันเนี้ยค่ะก็คือต้องบอกว่ามันเก่งจริงๆนะทุกคน มิจจี้สมัยนี้นะคะ มันเก่งมากจริงๆ แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนเทคนิคต่างๆนะคะ มาหลอกเราได้อยู่แล้วเรื่อยๆเนาะ ฉะนั้นค่ะทุกคนเราจะต้องเอะเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย3ข้อที่นายบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้มากๆเลยนะ แล้วนายก็รู้สึกว่าเขาทำมาค่อนข้างอัปเดตนะคะ ทีนี้มันก็จะมี4ไม่ค่ะ เพื่อป้องกันเพจปลอมหลอกลงทุน ก็คือว่าข้อ1เราไม่ลงทุนตามคำชักชวนนะคะ โดยไม่ตรวจสอบความน่าเชื่อถืออ่ะอันเนี้ยถ้าสมมตินายไม่ไปเช็คใช่ไหมนายก็อาจจะลงทุนกับเขาไปแล้วถูกไหมคะ เพราะว่าจริงๆหลังจากนั้นใช่ไหมคะ ระหว่างที่นายไปหาข้อมูล เขาก็มีการบอกมาด้วยว่าอาจจะเป็นลักษณะการเทรดนะนู่นนี่นั่น แล้วเราก็คิดในใจเทรดหุ้น IPO มันไม่ใช่แล้ว โป๊ะมันออกมาเรื่อยๆค่ะ เป็น step step เลย แต่ถามว่าถ้าคนที่ไม่มี background เรื่องนี้ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าเขามองแค่ตัวเงินนะคะ ว่าแบบเริ่มลงทุนแค่ 1,000 ได้คืนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปได้ง่ายๆนะคะ ส่วนไม่ที่2คือไม่หลงเชื่อการอ้างผลตอบแทนที่สูงเกินจริงอ่ะเหมือนที่ไนท์บอกเลย ถ้าเรารู้สึกว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายขนาดนั้น แล้วทุกการลงทุนค่ะทุกคนมันมีความเสี่ยง ฉะนั้นที่บริษัทต่างๆอะค่ะ มีการแบบขายหุ้นของตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องผ่านขั้นตอนที่ซับซ้อนมากๆนะคะ จะต้องมีการเช็คต่างๆเนาะ เรื่องของงบการเงิน เอกสารต่างๆหลังบ้านที่เยอะมากๆนะคะ กว่าที่เขาเนี่ยจะออกหุ้นหรือว่าออกกองทุนอะไรต่างๆ มาให้ประชาชนนะคะ ได้ลงทุนกัน ฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าผลตอบแทนจะต้องได้เท่านี้เท่านั้นเป๊ะๆเนี่ยมันไม่ใช่แหละ ไม่ที่3คือไม่รีบร้อน เราต้องตรวจสอบตัวตนบริษัทก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสามารถเอารายชื่อพวกนี้ค่ะไปตรวจสอบกับเว็บไซต์นะคะของเซตได้เนาะ www.set.or.th นะคะทุกคน ข้อ4คือไม่โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลธรรมดาอ่ะอันเนี้ยคือต้องสงสัยมากๆแล้ว มันค่อนข้างที่จะชัดนะคะ ฉะนั้นเนี่ย4ไม่ของเรามีอะไรบ้าง ไม่ลงทุนตามคำชักชวนนะคะ โดยไม่ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ ไม่หลงเชื่อการอ้างผลตอบแทนที่สูงเกินจริง ไม่รีบร้อนต้องตรวจสอบตัวตนบริษัทก่อนการลงทุน ไม่โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลธรรมดา อันนี้เราต้องช่วยกันกระจายนะคะ ข่าวเรื่องนี้ไปเนาะ สุดท้ายคือเราจะต้องตั้งสติค่ะทุกคน ตั้งสติ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด แล้วก็ต้องสอบถามหน่วยงานที่เขาแอบอ้างนะคะ ถ้าเราถูกบล็อกแชทเนี่ยก็คือชัดเลยว่าเราถูกหลอกแสดงว่าเรารู้ทันเขา แล้วเราก็เลยโดนบล็อก อันเนี้ยคือชัดมากนะคะ อันนี้ชัดมากๆเนาะ ฉะนั้นค่ะทุกคน เวลาจะลงทุนอะไรนะคะ ลองตรวจสอบที่มาที่ไปของบริษัทนั้นให้ชัดเจน แต่ว่าพวกนี้ป้องกันง่ายมากๆนะคะ ในการที่เราซื้อสินทรัพย์กับตลาดหลักทรัพย์เนาะ ถ้าสมมติว่าคุณสนใจหุ้นไทย คุณก็เข้าไปซื้อในเว็บไซต์แบบสตรีมมิ่งอะไรต่างๆเนาะ ไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ต่างๆ แล้วก็เข้าไปซื้อได้นะคะ อันนี้แน่นอนว่าคุณไม่โดนหลอกนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะซื้อพวกกองทุนต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็มีบลจ.นะคะ ที่เป็นคนดูแลเนาะในการซื้อขายหลักทรัพย์เยอะมาก มีบลน.อะไรอย่างนี้ด้วย ลองศึกษาหาข้อมูลกันเพิ่มได้ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปเนาะ นายก็อาจจะมาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบแพลตฟอร์มไหนบ้าง ช่องทางไหนบ้างนะคะ ที่เชื่อถือได้ ตรวจสอบได้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงอยากจะให้ทุกคนตั้งสตินะคะ และเราก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดนะคะ อย่าเชื่อแบบง่ายๆนะคะ ใจเย็นๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆศึกษาข้อมูลไป ถ้าเรายังไม่ชัวร์ถือเงินสดดีกว่านะคะ เก็บไว้ในออมทรัพย์ดิจิทัลก็ได้นะคะ แล้วก็พอเราชัวร์เนี่ยเราค่อยแบบแบ่งนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ แล้วค่อยเริ่มลงทุน คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ว่าไนจะพาไปคุยเรื่องการเงินการลงทุน การวางแผนการเงินเรื่องอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไนท์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ